ครับถ้าถามว่า Data Governance คืออะไรใช่ไหมครับ ข้อมูลเนี่ยก็เหมือนกับตัวเรานะครับ มีวงจรของมันนะครับ เกิดแก่เจ็บตายเหมือนคนเลยครับ ดังนั้น Data Governance เนี่ยมันก็คือการบริหารจัดการข้อมูลภาครัฐ เป็นการบริหารตลอดวงจรชีวิตของข้อมูลนะครับ ตั้งแต่การสร้าง การจัดเก็บ การนำไปใช้ การจัดเก็บข้อมูลถาวร แล้วก็การเผยแพร่ และสุดท้ายก็คือการทำลายข้อมูลนั่นเองนะครับ อย่างที่บอกนะครับว่าข้อมูลเนี่ยก็เปรียบเสมือนคนเรานะครับ ซึ่งเราก็มีวงจรชีวิตนะครับใน Data Life Cycle นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการบำรุงดูแลรักษาข้อมูลนะครับก็เป็นส่วนสำคัญนะครับ ถ้าเรามีการบริหารจัดการข้อมูลที่ดีนะครับ ข้อมูลก็จะช่วยในการขับเคลื่อนองค์กรนะครับ ให้มีการพัฒนานะครับ แล้วก็เติบโตได้อย่างมั่นคงนะครับ สิ่งที่สำคัญและจำเป็นมากๆนะครับ นั่นก็คือการบริหารจัดการข้อมูลที่ดีให้มีประสิทธิภาพนะครับ อย่างที่บอกนะครับว่าถ้าเรามีการบริหารจัดการข้อมูลที่ดีนะครับ มีการอัปเดตข้อมูลให้เป็นปัจจุบัน ข้อมูลมีความถูกต้องแล้วนะครับ เราก็จะสามารถนำข้อมูลไปใช้ในการพัฒนาต่อยอดนะครับ แล้วก็ไปช่วยในการตัดสินใจให้กับหน่วยงานหรือองค์กรของเรานะครับ แล้วก็จะนำไปสู่ให้ประเทศของเรานะครับ มีความมั่นคงและพัฒนาก้าวหน้าอย่างมีประสิทธิภาพนั่นเองครับ